โอเคครับผมนี่เป็น GPX Legend Gentleman นะครับผมคันนี้นะครับ 200cc ครับสีดำลายใหม่ล่าสุดนะครับคันนี้ ปี 20 ครับ 3,000 กว่าโลนั่นเองนะครับผมคันนี้ถือว่าสวยมากแล้วนะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงที่คันนี้เขาไปเปลี่ยนยางมานะครับผมเป็นยางฟันเลื่อยเนาะ แบบใหม่เลยนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะกดไปนุ่มๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม นุ่มเลยนะครับ 3,000 กว่าโลนะครับผมยางฟันเลื่อย นะครับ ชุดหนึ่งแพงนะครับถ้าไปเบิกจริงๆแล้วนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะยางอย่างนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยเบิกมาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทเลยนะครับและยางยังดูได้เลยครับผมยางเหมือนยางใหม่เลยนะครับ ฟันเลื่อย นะครับผมอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเคเราไปดูสภาพโดยรวมของรถเลยเนาะ นะครับไล่ไปเลยนะครับ คันนี้มีฝาครอบข้างหลังนะครับ คันนี้มีฝาครอบข้างหลังนะ โอเคไล่กันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตำหนินิดนึงนะครับ รอยกันร้อนท่อเนาะ นะครับ เราใช้งานเล็กน้อยๆครับแล้วก็ตรงถังตรงนี้นะครับเป็นรอยตรงนี้นิดนึง นะครับผม นอกนั้นก็จะสวยใสนะครับไล่ไปดูเลยนะครับผมเนี่ย นะครับสวยใสเลยนะครับดูโครงดูเครื่องครับ นะครับ อกไก่ล่างเขียน Black Immortal นะครับผมเป็น Gentleman ตัวใหม่เนาะจะเขียนอย่างนี้นะครับ ล้อหน้านะครับยางฟันเลื่อยนะครับจากที่ผมลองขี่ผมชอบตรงที่ว่า ข้อดีของยางอย่างเงี้ยมันนุ่มนะครับ นุ่มจริงๆนะครับผมเนี่ย กดไปเนี่ย เนื้อยางมันจะนุ่มนะครับผม แล้วก็ยางแก้มมันจะสูง สูงมากๆเลยนะครับขี่มันจะนุ่มกว่ายางเดิมนะครับ เนาะแล้วก็ตรงนี้เขาบังโคลนมันใส่ไม่ได้นะครับเขาเลื่อนน็อตตัวนี้ขึ้นไปอันนึงนะครับเห็นไหมเอ่ย เพื่อที่จะให้บังโคลนหน้ามันใส่ได้เนาะเพราะยางมันแก้มค่อนข้างจะสูงเลย นะครับผม นอกนั้นก็คือมันจริงๆก็เดิมๆครับเปลี่ยนแค่ยางนะครับแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งใส่บังโคลนนะครับผมดิสเบรกหน้าหลังเดิมหมดนะครับคันนี้ ฮะ เนี่ยครับ สภาพสองข้างเนาะแต้มเติมก็คือยังอยู่ปกตินะครับรถปี 20 เนาะ 3,000 โลเท่านั้นเอง นะครับผมไล่ดูกันต่อเลย นะครับ เครื่องข้างนี้เครื่องไม่เคยไปยุ่งนะครับไม่เคยยุ่งกับเครื่องเลยนะครับผมน็อตเนิร์ดคมกริบเลย นะครับ เห็นไหมเอ่ย แต้มเติมคมมากนะครับ เนี่ยคอ ตัวสต็อปเลี้ยวเนาะ เดิมๆเลยนะครับเห็นไหมเอ่ย สวยมากนะครับสวยมาก นะครับผมไล่ดูถังเลยเนาะถังจะมีตำหนิแค่ตรงนั้นนะครับนอกนั้นก็จะสวยใสหมดนะครับ เป็นสีดำ ลายใหม่นะครับของ Gentleman เนาะ นี่ฮะ อันนี้แล้วแต่ คนชอบนะครับ เปลี่ยนยางอย่างนี้มาเนาะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับรถมันจะดูสูงขึ้นนะผมเลยเอาที่รองขาตั้งมาลองไว้นะครับ รถมันจะสูงขึ้นเลย แต่ขี่นุ่มครับขี่แล้วนุ่มเนาะ โอเคไล่ไปดูครับเบาะ เดิมๆเลยนะครับเดินด้ายแดงมาคู่นะครับเบาะเดิมๆของเขานะครับนุ่ม นะครับผมไล่ดูทางข้างบน นะครับดูไปยังข้างหน้าโอเค นี่คันนี้ก็เดิมหมดนะเป็นรถกรุงเทพนะครับ คันนี้ เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูดอกยางนะ เนี่ย แชมเปี้ยน นะครับ สวยเลย ยางใหม่มากๆ นะครับ ยางปี19นะครับผม เนี่ยดอก นิ่มนะครับผมบีบเนี่ยเห็นไหม นิ่มมากเลย นะครับ กดแล้วรู้เรื่องเลย โอเคไปดูหน้าไมล์กัน ฟีลลิ่งขับขี่ก็จะสูงกว่าคัน ปกตินะครับเพราะหน้ายางมันสูงกว่านะครับ เนี่ยครับ 3,300 โลเนาะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะปรับใหม่ปรับไปตรงนี้ปรับสีดูนะครับกดค้าง ก็ปรับได้รู้สึกว่าจะ7สีนะครับน้ำเงินเขียวแดง นะครับฟ้า เหลือง ม่วง ขาวนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเงินโอเค ครับเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ ก็สตาร์ทก็ง่ายๆครับเดิมๆคันนี้ ปี20 3,000 โลครับเครื่องสดจริงๆนะครับผมสดจีเลย ดูไฟหน้าฮะ สูงต่ำติดหมดนะครับ ก็ เมื่อกี้เปิดไฟพามาสวิตช์แฮนด์จะมีไฟพามานะครับผมรุ่นนี้นะครับไฟท้ายเต็มเนาะ ก็จะมีสวิตช์แฮนด์จะมีสูงต่ำตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ลองกดแต่ ดังนะครับแล้วก็ไฟพาหมากคือตรงนี้นะครับไฟฮาซาร์ดหรือไฟฉุกเฉินนั่นเอง นะครับผมไฟเลี้ยวก็เดิมๆเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ หน้าหลังเนาะ ดูข้างหลังกัน ก็สมบูรณ์นะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังกันนะครับ สมบูรณ์นะครับแน่นนะครับขี่มาแล้วลองหมดแล้วนะครับคันนี้ขี่ดีเลยครับนุ่ม จะให้ความรู้สึกที่นุ่มกว่า รถเดิมตรงยางเนี่ยแหละครับจากที่ผมขี่มานะจะนุ่มกว่าจริงๆนะครับผม แล้วก็จะสูงกว่า นะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น รถเดิมๆแค่เปลี่ยนยางมาเนาะโอเคสำหรับคนที่สนใจคันนี้นะครับผมติดต่อมาได้เลยครับ เป็น Gentleman ปี20นะครับสีดำนะครับผม ก็สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมส่วน Gentleman ที่เหลือเนี่ยผมขายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มากี่ล็อตกี่ล็อตแป๊บเดียวก็ไปนะครับผมแล้วล่าสุดก็จะมีอย่างนี้เลยครับเป็นสีดำคันอย่างนี้นะครับ Gentleman นะครับผม1,000 กว่าโลนะครับกำลังจะเข้านะครับผม คือสวยกริบเลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เนาะเดิมๆนะครับคันนั้นเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยหรือจะมาดูตัวจริงก็มาได้เลยนะครับผมยินดีนะครับโทรมาติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ข้างล่างที่ผมให้ไว้เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ